ปากไม่แดงไม่มีแรงทำงานพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีวันพุธค่ะ นางพาเดินทางไปโรงเรียนนี่คือเก่าพี่น้อง บรรยากาศทรงมันคือมืดๆ วะ ฝนตกค่ะ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ตกปรอยๆ ขึ้นเทิงรถไฟค่ะ เดินทางไปโรงเรียน ได้กาแฟมาพี่น้อง บ่ได้ซื้อเองเด้ พ่อใหญ่ซื้อ พ่อใหญ่จ่าย แล้วก็ขนมปัง มื้อเช้าบ่ได้กินอิหยังค่ะ ตื่นมา 9 โมง 10 นาที นอนเต็มอิ่มเลย เมื่อคืนนอนเที่ยงคืน พากันเอาเรือลงกับพ่อใหญ่ เอาเรือลงแล้วก็เอาเรือมาจอดท่า เรือที่พ่อใหญ่ซื้ออะค่ะ เอามาจอด เพื่อที่จะมัดเชือกมัดอิหยังให้มันอยู่เนาะค่ะเนาะ กินกาแฟก่อน มื้อนี้เข้าเรียน 11 โมง เมื่อวานนี้มาโรงเรียนเนาะ วันอังคารมาโรงเรียนตอนเช้า ครูป่วยพี่น้อง ครูบ่สำบาย เด็กนักเรียนมากันหลายคนอยู่เด้ นักเรียนไปโรงเรียนกันหลายคนอยู่เด้เมื่อวานนี้ ครูบ่มา ครูป่วย ครูบ่สำบาย ครูห้องอื่นเขาก็เลยบ่ได้เข้ามาสอนดอก แบบว่าเข้ามาให้งาน บอกงาน ให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ให้อ่านหนังสือ ให้พูดคุยกันเองจั่งซี้นะ บางคนก็กลับบ้าน แต่ว่าอีนางกลับบ้านตอนเที่ยง เพราะว่าอีนางมีรถไฟตอนเที่ยง 56 เนาะ ก็เลยกลับบ้านดีกว่า ข้าวเช้าค่ะ ชิ้นละ 9 โครนเนี่ย ปกติชิ้นละ 12 แต่ว่าอันนี้เขาลด แซ่บอยู่เด้ เสียงดังเพราะว่ารถไฟมันเข้าอุโมงค์ คนบ่ค่อยหลายดอก คาปูชิโน่ นานๆ ทีซื้อกินพี่น้อง บ่ค่อยซื้อกินบ่อยดอก อันนี้เงินเจ้าของเบิดแล้วเด้ ขอเงินพ่อใหญ่ซื้อ มีช็อกโกแลตนำเด้อ
Neste stasjon er Bolstadøyri.
แซ่บ บรรยากาศข้างนอกบ่เป็นตาเที่ยวเลยพี่น้อง ฝนตกครึ้ม มืดไปเบิดเลย เมื่อคืนนอนหนาวอยู่เมื่อคืน
Avstiging til venstre.
เบิด ไปโรงเรียนกันพี่น้อง บ่รู้ว่ามื้อนี้ครูเขาหายป่วยยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ่มีข้อความ บ่มี ก็คือครูบ่ได้แจ้งนักเรียนอะเนาะ มื้อวานนี้ก็บ่ได้แจ้งเนาะค่ะ นั่นล่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็คงสิหายป่วยแล้วล่ะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งกันพี่น้องว่าครูมาบ่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ถึงแล้วจ้า สถานีวอสพี่น้อง กำลังสิลงรถไฟ
Avstiging til høyre.
ฝนตก <laughs> เอาทิ้งขยะก่อน ขยะอยู่นี่เขาก็จะมีแยกเนาะค่ะ แต่ก็เวลาทิ้ง เวลารีบๆ ก็บ่ได้เบิ่งดอกว่าถังไหนเป็นถังไหน ทิ้งรวมๆ กันไป <laughs> บ่ดีเนาะค่ะ ถึงเมืองวอสแล้วพี่น้อง ฝนตก โอ้ย ฮ่มก็บ่ได้เอามา ฮ่มพิการนี่นางก็บ่ได้เอามาค่ะ กำลังสิย่างไปโรงเรียน ย่างไปฝั่งตรงข้าม ฝนตก พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศฝนตก ฝนตก แต่ว่าเสื้อหนาวอีนางนี่มันก็กันฝนอยู่แหละ แต่คันตก ตกหลายๆ ก็เปียกคือกัน <laughs> ลงกระได นี่ครูมาบ่น้อ มื้อนี้ครูมาบ่น้อ บรรยากาศครึ้มๆ พี่น้อง โอ้ย โอ้ รถทหาร อยู่นี่นี่ อยู่ในเมืองนี่เขามีแท็กซี่แบบแท็กซี่เหมือนรถบัสมินิอยู่เด้ แท็กซี่คันประมาณนั้นล่ะพี่น้อง แบบว่าคนสามารถขึ้นได้หลายคน เกือบเหยียบลงน้ำ แบบว่าคนสามารถขึ้นได้หลายคนพี่น้อง เหมือนรถบัสมินินั่นแหละ แต่ว่าเป็นแท็กซี่ โอ้ยฝนตกพี่น้องย่างเข้าโรงเรียนก่อน มาถึงห้องแล้วค่ะครูยังบ่ทันมาเนาะมีหมู่มาแล้วคนหนึ่ง เฮ้ยตอนนี้ก็ 10:40แล้วค่ะเริ่มเรียน 11 โมง บรรยากาศข้างนอกพี่น้องโอ้ยเบิ่งน้ำทะเลสาบ ตอนนี้น้ำจืดเนาะค่ะหลังโรงเรียนเป็นน้ำจืดเนี่ย โอ้ย หนาว อยู่บ้านยังบ่หนาวส่ำนี้ <laughs> ฝนตก ปั๊มน้ำมัน ที่จอดรถตรงปั๊มน้ำมันนี่จอดฟรีหรือว่าเสียเงินก็บ่แน่ใจคือกันน่าจะจอดฟรีอะล่ะพี่น้อง ไปค่ะเริ่มเรียนกันเราไปพ้อกันตอน เลิกเรียนเนาะพี่น้องเนาะ
Johnny gave the youngest one a gay gold ring.
Oh, the wind and rain.
He didn't give the eldest one anything, cried
Oh, the dreadful wind and rain.
She pushed her in the river to drown.
Oh, the wind and rain.
Watched her as she floated down, cried
Oh, the dreadful wind and rain.
Til budom. Aller er det og aller blir det så rolig som til budom. Vi kom opp og ta dem og knip opp i naden.
เลิกเรียนแล้วค่ะพี่น้อง มารอขึ้นรถไฟตอนบ่าย 3 9 นาที โอ้ย หน้าอีนางคือมีแต่ตุ่มมีแต่สิว <laughs> มื้อนี้ตอน 11 โมงมีคอนเสิร์ตเนาะค่ะ ที่อีนางได้ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะ มีคอนเสิร์ตแบบว่าเป็นแบบว่าอาสาสมัคร เขาจะมาเล่นดนตรีให้ฟัง ให้เบิ่งแต่ละสถานที่ หรือบ่ก็มื้อใดที่มีงานตรงไหนตรงนี้เขา พวกที่ว่าเป็นแบบว่า จั่งใดล่ะ อาสาสมัครแบบว่า เขารวมตัวกันเฮ็ดกิจกรรมค่ะ ซุมนี้บ่ได้เงินเนาะค่ะเนาะ แบบว่าเป็นอาสาสมัครเต็มใจเฮ็ดอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องค่ะ อีนางก็ได้ถ่ายมาให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ แล้วมื้อนี้ตอนเลิกเรียนครูย่างมาคุยกับอีนางค่ะ นั่งคุยกันประมาณ 20 นาที ครูบอกว่าจะให้อีนางสอบเลยพี่น้อง จะให้อีนางสอบเลย แต่ว่าสอบ RN R2 เนาะค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าครูเห็นแบบว่าอีนางพอเว้าได้แล้วก็เข้าใจ เข้าใจ แล้วก็คงจะคิดว่าเห็นว่าอีนางมีงานเฮ็ดแล้วอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง นั่นแหละ ก็เลยว่าจะให้อีนางสอบเบิ่งก่อน แต่คันว่าอีนางสอบผ่านสอบได้ก็ยังได้มาเรียนอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังได้มาเรียนอยู่ แต่ก็บ่รู้ว่าจะได้ไปเรียนที่ดาแล หรือว่าจะได้กลับมาเรียนที่โวสอีก ต้องรอเบิ่ง บอกตรงๆว่าอีนางบ่ได้เตรียมตัวในการสอบเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอีนางคิดว่าบ่ได้สอบตอนนี้ อีนางคิดว่าจะสอบ A2 กับ B1 เลยนะ แต่ครูจะให้สอบ A1 A2 ก็โอเค ก็สอบ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ โอ้ย เมื่อย ย่างขึ้นกระไดมา ขึ้นมารอรถไฟ เพราะว่าคนที่เขารอเรียน ก็คือครูต้องการพื้นที่ให้กับพวกยูเครนที่เขามาอยู่ในนอร์เวย์ได้เรียนภาษานั่นน่ะพี่น้อง เขาก็เลยว่า คันว่าครูก็เลยแบบว่า จะให้คนที่ได้เรียนแล้วพอได้ภาษานอร์เวย์ แล้วก็จะให้สอบ แล้วก็ออกไป <laughs> ประมาณนี้หรือเปล่า บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าครูเองก็พูดอยู่ว่าต้องการพื้นที่ให้กับคนอพยพเข้ามาเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ โอ้ย เมื่อย สอบก็สอบ บ่เป็นหยังพี่น้อง สอบก็รอเบิ่ง ผ่านก็ผ่าน บ่ผ่านก็เรียนใหม่ <laughs> แค่นั้นเองเนาะค่ะ เพราะว่าก็เรียนฟรี ทางคอมมู ทางเขตเทศบาลเขาก็เป็นคนจ่ายเงินให้เขามาเรียนอะนะพี่น้องคะ พวกคนอพยพเข้ามา คอมมูเขาก็จ่ายให้เบิดที่ได้เรียนฟรีกันเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ <sighs> สู้ๆ หนาวค่ะ หนาว ฝนตก ฝนตกเบิดมื้อ เหมือนจะเป็นหวัดพี่น้อง จามแล้วจามอีก บ่ได้เป็นโคโรนาดอก แต่เป็นหวัด ตากฝน ตากฝนซุมื้อที่ว่าย่างมาเฮ็ด ย่างมาทำงาน เอ้ย ย่างมาเดินทางมาเรียน มื้ออื่นก็ได้มาเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง มื้ออื่นเฮ็ดงานได้อาทิตย์ละมื้อสองมื้อก็เอา <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฝนตกแฮงคัก รอรถไฟ หนาว บ่รู้ว่าพ่อใหญ่สิมาฮับอยู่ดาแหละหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะเกิดอิหยังขึ้นต่อไปก็ต้องรอเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ คันว่าเขาให้สอบก็สอบ คันว่าสอบได้แล้วเขาบ่ให้เรียนอีกก็บ่เป็นหยัง ก็เฮ็ดงานเลยเนาะค่ะ ภาษานอร์เวย์เดี๋ยวก็มาทีหลัง เดี๋ยวมันก็ได้เองเนาะค่ะเนาะ <laughs> แค่มีงานเฮ็ดก็โอเคแล้วพี่น้อง โทรศัพท์สั่นเพราะว่ามือนางสั่นค่ะ มือนางหนาว ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ แว่นตานางถืกน้ำฝน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ มาทักทายพี่ๆน้องๆ มาพามาใช้ชีวิตประจำวันคือเก่านั่นแหละพี่น้องค่ะ อิหยังจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เดี๋ยวมารอติดตามกันเนาะค่ะ มื้อนี้คิดว่าจะกินอาหาร พ่อใหญ่เฮ็ดอาหารให้กิน กินปลาอิหยังของลาวบ่รู้ ลาวไปเอาปลามาเมื่อวานนี่ เป็นปลาแบบว่าปลาหมักเกลือแล้วก็ตากแห้ง คือปลาแห้งบ้านเฮาแหละพี่น้อง แต่ว่าจะเอามาแช่น้ำคืนหนึ่ง ให้ความเค็มมันละลาย แล้วก็ให้ปลาที่ว่าตากแห้งๆ มันบวมน้ำขึ้นมา แล้วก็จะเฮ็ดเมนูอิหยังก็บ่รู้คือกันค่ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย